วันนี้พาทุกท่านไปรับประทานอาหารอร่อยอร่อย
เป็นร้านแซ่บๆใช่ไหม
อ่าน้ำสูตรลับ
ของเจมส์บอนด์ปะมึงตอบกูก่อนดิ
ของเจมบอน และนี่คืออะไรครับอันนี้คือ
หมูดิบ
ถามทำไม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรเลยจุ้มจิม
จุ้มจิ้ม
จิ้มจุ่ม
อ้อ
จุ้มจิ้ม
จิ้มจุกตุ้มถูกแล้ว
เอาสรุปใครถูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Delicious Ken
Delicious Ken
อ้าวแล้วพี่เคนไปไหน
เออไปไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปรับพี่เคนก่อนอื่นแนะนำตัว
อ๋อ
โอเคต่อ
กับคุณผู้ชมก่อน
โอเคโอเค
พี่ใส่ค่ะ
อ่ะ
พี่เบียร์ค่ะ
พี่วาวค่ะ
แต่เราอะแอบไปเผือกมานิดนึง
อ๋อว่า
ว่า
ว่ามันเป็นร้านอาหารแหวกแนวที่ปกตินางไม่ค่อยได้กินเออเป็นร้านอาหารที่แบบแซ่บๆอะไรอย่างนี้
เอาจริงเหรอ ปกติกินแต่แบบพวกอาหารแบบหวานๆเออแล้วก็นั่งแบบกินโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ย
อิตาเลียนมิชลินสตาร์ หมั่นไส้เนาะบางทีอ่ะ
เออบางทีก็เบื่อ
พอสมควร
นอกจากจะยึดรายการนางแล้วอะเรายังจะเมานางด้วยรายการอะไรขอ่งนางนะขออีกทีได้ปะรายการราย
ใช Delicious Ken
เราหิวมากเลย
หิวมากเลยใช่ไหมวันนี้พาทุกท่านไปรับประทานอาหารอร่อยอร่อย
ใช่
เป็นร้านแซ่บๆใช่ไหม
อ่าอยู่แถวไหน
พุทธมณฑลสายสามชื่อพลาซ่าเดอปลาแดก
พาซ่าเดอะ โอ้โห
โอ้โห เย้ เอาพอยังพอยังเออ
พอแล้วพอแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะ
โอเค
Delicious Ken จะทำยำขนมจีนนะครับใส่ปลาร้าให้ทุกคนทาน วิธีทำนะครับเราต้องใส่เครื่องปรุงไปก่อน
มันกินได้ใช่ปะ
กินได้แน่นอนจะได้ทำไหมวันนี้นะฮะน้ำสูตรลับ
ของเจมส์บอนด์ปะมึงตอบกูก่อนดิ
ของเจมบอน ฮะของผมศูนย์ศูนย์เจ็ดเราใส่น้ำปลาร้านะครับโอเค
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเหรอ
เราต้องให้มัน mix ให้เข้ากันนิดนึงก่อนนะเอาขนมจีนครับเข้าไปนี่มันทำสลัดอะแต่เป็นยำขนมจีน
ชอบ
เดี๋ยวเราต้องใส่หมายูเข้าไป
โอ๊ย
หมูยอ
โอ้โห โอ้ตึงโป๊ะนะครับ
ทันนะทันนะ
มะนาวครับเราก็เราก็จะใส่พริกลงไปแต่ว่าต้องระวังพริกใส่สุดท้ายครับเพราะว่ามันอาจจะเผ็ดเกินไป ชิมด้วยทุกคนชิมเลยมาอ่าเดี๋ยวอ่ะ
ชิมได้ไหม
น้ำลายไหลมากเลยอ่ะ
พี่วาว พี่วาวน้ำลายไหลแล้วอ่ะพี่วาวก่อนนะครับชิมนะฮะ ตั้งใจชิมมากเลยนะฮะสวยๆนะฮะชิมสวย
อร่อยมากเลยค่ะนัว
ดีมากดีมากดีมาก
ๆรู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
ของอร่อย
พลาซ่าเดอปลาแดกครับสูตรขอ้งที่นี่ใครทำก็อร่อยครับ
ใช่แล ว
ยำขนมจีนนะครับใส่ปลาทูแล้วก็หมูยอครับพลาซ่าเดอปลาแดก
เย้
อร่อยจริงปลาร้าเราก็ทำเองนะครับไม่เหม็นรับประกันครับ
เอ๊ะ
เอ้
ฉันได้กินแล้วแก
Welcome drink นะครับทุกคน
อาหารเยอะมากเลย
อืมและนี่คืออะไรครับ อันนี้คือ
หมูดิบ
ถามทำไม
ไม่ใช่จุ้ม
ไม่ใช่
อะไรเหรอจุ้มจิม
จิม
จิ้มจุ่ม
อ้อ
จุ้มจิม
จิ้มจุ่มตุ้มถูกแล้ว
จุ้มจิ่ม
เอาสรุปใครถูก
มันถูกแล้ว
ไม่เมนูมันชื่อจุ้มจ
เอิ อ
จิ้มจุ่มแหม
ม
อันดับแรกเราต้องเทไข่ลงไปก่อน
โอ
อ่า
ใช่
้
มีหมู
ส่วนผสมมีหมูมีตับเนื้อหมูกับตับค่ะ
ขนมจีนยายหายเป็นเส้นใหญ่ครับราดด้วยน้ำสูตรลับอีกแล้ว
ใหญ่อะค่ะ
เขาลา
พี่อย่ามือสั่นได้ปะ
มือสั่นนิดนึงฮะจะอยู่กับสาวสวยเยอะ
ทำไมมือสั่นน่ะอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก
เส้นมันนุ่ม
ปากใหญ่นะคะคุณอะ
อืม
ไหนกุ้งแช่
เอากุ้งแช่เป็นไง
กุ้งแช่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 
กุ้งแช่กุ้งแช่กุ้งแช่
จบปะ
เอาทำไมทำไมเล่นสั้นเงี้ย อันนี้เป็นกุ้งนะครับกุ้งดิบๆนะครับแช่ปลาร้าลองชิมดู
ใส่มาใส่มา เปรี้ยวปากเลยอ่ะ
นั่นไงอันนี้ตูดไก่คุณกินเลยครับ
อันนี้เขาเรียกเมนูเต็มตูด เมนูตกได้หมู อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อันไหนอ่ะ
แซ่บมากค่ะ
ข้าวยำกากหมู
เร็วๆเผ็ด
จะกินเร็วๆอันนี้ขออีกทีดิ
เดี๋ยวผมยำก่อนผมยำอันนี้ไม่มันครับอันนี้ไม่มัน
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอคนที่พูดว่ากลัวไม่มันเนี่ย
อืม
เอาเป็นไงบ้าง
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
อร่อยมาก
เออเออ
มันมันมากเลยนะ
มันไหม
มันมีความหอมของน้ำมัน
อ่า
น้ำจิ้มนะ
อ่ามาแล้ว
ขอบคุณค่ะเฮ้ยดีมาก
ทานกับน้ำจิ้ม อันนี้คือเมี่ยงปลาทูทางร้านแกะให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวก้างแล้วก็มีผักแก้มต่างๆนะครับวิธีทานนะครับเราก็เอาปลาทูเนี่ยที่เนี่ยแกะมาเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างนี้เลยเป็นตัวตัวอย่างนี้
อ๋อ เฮ้ยหม้อดีมากมันร้อนมาก ค่ะ อุ้ยดีจังเลยอะปลาทูแกะแกะก้างอ่า
มาแกะ แล้วก็ผักนะครับ
ได้ได้นะ
โหระพานะครับ
ออกมา
อ่าแล้วก็ใส่น้ำพริก
อ๋อ
ลองดูใส่น้ำพริกเยอะหน่อยน้ำพริกอร่อย
อืมมันกลมๆแบบหวานๆนิดนึง
อ่า
กลมกล่อมมากค่ะ
อ่าน้ำพริก
แต่ว่า
ไม่เผ็ดนะไม่เผ็ด
นั่นแหละเลย
โออีแป้น
อกอีแป้นจะแตก
แป้นแต่
มันคือปูเลยนะปูแป้น
แป้นอ่ะ ใช่
ปูแป้น
มันหายากมันจะเป็นปูที่มีแต่ไข่
เดี๋ยวห่อด้วยห่ออีกหอมทุกเมนูหอมทุก
ห่อทุกอย่างแต่ว่า
ไม่ถ้ามันถอนมันจะนี่ป่ะมันจะยมเหมือนพี่เคนอะทำไมพี่เคนดูยมจังเลยครับวันนี้
อย่างครับ อยู่กับสาวก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ปูนี้ไปเอามาจากไหนนะพี่ชอบมากเลยอะ
ปูมาจากไหนครับ
ตลาดค่ะ
ขอบคุณมากค่ะปอง ครัวอยู่นู่น
อย่ามาเล่นแบบนี้นะ
ซัพพลายเออร์เจ้าประจำเท่านั้น
อ๋อโอเค
โอ้โหเฮ้ยหน่อไม้
หน่อไม้เขาเด็ดมากหน่อไม้ร้านเนี้ยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าที่อื่นอาจจะใช้หน่อไม้ดองแต่ว่าที่ร้านเราจะใช้หน่อไม้สดเพราะว่าเราอะทำอาหารจากการที่เราอยากทานเองดังนั้นเราก็จะทำอะไรที่เรา
อืม
โอ๊ย
อยากทาน
เก่งจังเลยเรียนมาจากไหน
เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ด
เนี่ย
เผ็ด
แต่อร่อย
เรียนมาจากปากกา
แต่ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะ
อร่อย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 
พี่เคนใส่เยอะขนาดนี้เด็ดแล้วแบบเข้าปากเลยปะ
มาก หน่อไม้ดี
ใช่เด็กเขาปากอร่อยนะ
เออ
อืมอร่อยเนี่ย
ก็ใช่ไง
เล่นใหญ่
แม่หลิงหุย
อันนี้ทำปลาร้าเองเหรอ
ใช่ค่ะปลาร้าเองน้ำเชื่อมเองให้ลองทานก่อนว่ามีกลิ่นไหม
เลิศ
อ่าอ่าเดี๋ยวลองทาน อืม
หืม
เป็นไง
อร่อยมากไม่มีกลิ่นหน่อไม้ดองเลย
โอ้
โอ๊ยฉันอิ่มมากเลยอ่
เป็นไงบ้าง
ของหวาน
ของหวาน
ถ้ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
สันดาน โอ้ย
หันไปทางนู้นนะ
แรงอ่ะ
หันมาทางนี้ทำไมอ่ะ
ไม่ก่อนไปทางพี่เคน
โอ้
เราก็หันไปทางนี้
สันดานไพร่
อืมแล้ว
เอาของหวานค่ะของหวานมา
เอาของหวานเข้ามาเลยของหวานเข้ามาเลยเป็นพุดดิ้งมะพร้าวนะครับมะพร้าวซัพพลายเออร์เนี่ยมะพร้าวอ่อนมาก
หวานมาเลย โอ้โห
อร่อยครับเราต้องเลือกมะพร้าวที่ดีนะครับอ่ะชนก่อน
ชอบ
เย้
เดี๋ยวก่อนขอกินก่อน
อร่อยอร่อย
จะเป็นหวานมัน
อืม
นะครับแต่ไม่หวานมากอ่า
ถูก
หวานน้อยหวานน้อย
หวานน้อยคนไทยเดี๋ยวนี้ไม่ทานหวาน
ไม่หวานแหลมไม่หวานแหลม
อืมไม่หวานแหลม
ดีมากดีมากหวานทู่เหรอ
หวานนัวหวานนัวหวานนัว
อืมเมื่อเราตักเข้าไปเนี่ยเราเจอพุดดิ้งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ครับนี่ดึงๆอย่างนี้
อืม
เฮ้ยดีอ่ะนี่
แล้ว
อร่อยจริงๆ
นี่นี่พุดดิ้งอยู่นี่
อืม
อันยอง
ไงเอ้ยเสิร์ฟคนเดียวเลย
แก
เออ
อะไรวะ
อร่อยทั้งคนเสิร์ฟทั้งของเสิร์ฟ
เออ
โอ้อันนี้อะไรคะคุณพี่
อันนี้ก็เป็น signature ของทางร้านเหมือนกันแอปเปิลคาราเมล
อะไรอ่ะ อะไรคะ เฮ้ยมันเข้ากัน
เบิ่ม เข้ากันไหม
มันเข้ากัน
เปรี้ยวตัดกับคาราเมลความหวานนะฮะกินแล้วกรอบๆนะ
อืม
ใช่
ครับอันนี้ก็แช่ตู้เย็นได้นะ
กินดูอร่อยเนาะ
อื
กินดูแบบ
อื
ม
ม
สุดอ่ะ
อันนี้นะครับ
อันนี้คือของโปรดของฉัน
ยกยก
เฉาก๊วยมะพร้าวอ่อนนี
โอ้โห่
เป็น signature ของเราอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็มีราดน้ำนะครับข้างล่างเป็นน้ำแข็งครับ
ย
เฮ้ยมันนัวมากจริงแล้วมันไม่หวาน
นี่คือลอดช่องครับ
ค่ะ
แล้วก็ราดน้ำกะทิมีข้าวเหนียวดำครับ
โอ้ยน่าทานมาก
เอ
อุ้ย ดูเข้มข้นมากเล
โอเค
ยดูดีมากเล
อ่า
ย
อือหือเป็นไงบ้างรสช่องที่นี่เป็นไงบ้าง
ดีไหมดีไหม
อ่าหนุบๆไหม
หวานนิดๆมันมันหอมกลิ่นน้ำตาล
อ่า อ่า ไม่
อืม
ใครที่ดูรายการ Delicious Ken ตอนนี้นะครับแล้วมากินพลาซ่าเดอปลาแดกเอาไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อะไรสิบเปอร์เซ็นต์อะไร
อะไรอะไร
ลดดิลดอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ค่าอาหารอย่างเดียวหรือว่าค่าทุกอย่างโอเ
ลดทุกอย่าง สิบเปอร์เซ็นต์
ลดทุก
ค
ลดทุกอย่างครับถึงเวลาต้องจากกันแล้วครับวันนี้นะครับคราวหน้าจะเป็นอะไรนะครับต้องติดตามรายการ
อย่าง
Delicious Ken นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย